อยู่เมืองไทยแล้วก็ได้ลอย กระทง อันนี้เป็นของแท้ original นะ แล้วก็เอาพอลอยเสร็จก็ เอามือจับดูแม่น้ำคงคานะมือไม่ขาดนะ <laughs> แล้วแต่แล้วแต่ คือ อาตมาก็มาอาบบ่อยนะ อาบบ่อย ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ก็ไม่ได้บังคับใครจะทำไม่ทำก็ เป็นส่วนสิทธิ ของแต่ละท่านที่อยากจะทำไม่ทำก็ไม่ได้ว่าอะไร เรามาลอยมาเห็นเข้าใจในวิถีชีวิต แห่งพระแม่คงคาคงคาคงชื่อ คงคาคงเชื่อคงคาคงช่วย ให้ประชาชนได้ ช่วย ได้อยู่ได้กิน อยู่อย่างมีความสุข